สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้เราเข้าสู่โหมดช่วงของ สิบสอง ราศี The Series นะคะ และนี่ก็คือ อี พี หนึ่ง เลยนะอลิซจะพูดเรื่องราวตัวตนหรือความลับของชาวราศีต่างๆด้วยเนาะว่าเราจะมาดูหัวข้อแต่ละหัวข้อในแต่ละ part ดีกว่า เราอยากให้คุณเนี่ยได้มีส่วนร่วมด้วยว่าอยากจะรู้ในหัวข้ออะไรเนาะก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะสำหรับอย่างแรกเลยถ้าเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การมีแรงกระตุ้นมาเจอหน้ากันแบบนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปของอลิสไม่มากก็น้อยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเป็นของชาวราศีพฤษภเนาะเราจะมาดูเรื่องของความลับกัน แล้วก็จะดูในตัวตนดูในจุดอ่อนจุดแข็งกันนะคะคร่าวๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ใช้ในตัวของ Tarot of the Spirit นะคะมาดูในตัวของความลับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะ ชาวราศีพฤษภของอลิสเนี่ยเกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนเนาะอลิสใช้แบบกลางเดือนเนาะ ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศีหรือใครดูแบบตะวันตกเนี่ยลองมาปรับใช้ปรับฟังกันดูได้นะคะ ในส่วนนี้อย่างแรกที่เราจะมาดูกัน มันจะดูในเรื่องของตัวตนค่ะ ความคิดที่ไพ่อยากสื่ออลิสจะบอกว่านี่มันเป็นการดูแบบมุมมองของไพ่ทาโร่เนาะ เราไม่อยากให้คุณแบบว่าลองตัดสินว่าจริงๆพื้นฐานทั่วไปอ่ะมีดูกันเยอะอยู่แล้วด้วยในเรื่องของตัวตนเอ่ยความคิดเอ่ยอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าลองมาดูอีกมุมนึงละกันว่าไพ่ของอลิสอยากจะสื่อสารกับชาวราศีพฤษภอย่างไรอ่ะ ใบแรกนะคะ ในส่วนนี้ สิ่งหนึ่งที่อลิสเห็นนะต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเป็นกิจจลักษณะนะคะ คือชอบอะไรจะทำสิ่งนั้นอยู่ซ้ำๆทำจนให้มันได้ดีไปเลยอะไรประมาณนี้เรารู้สึกว่าในส่วนของความเป็นตัวของตัวเองหรือตัวตนเนี่ยเหมือนไม่มีใครสามารถเข้าไปแทรกได้ คือไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนตัวตนของชาวราศีพฤษภได้เลย คุณเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่า คุณแน่ใจหรือเปล่า หรือว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าใครมาพูดอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยตัวเองแบบว่าเขวไปแล้ว ต้องบอกว่ามันแต่ละเลเวลคนไม่เท่ากันเนาะ เพราะมันอ่านแบบ general ด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เลเวลอ่อนๆอยู่ แบบใครพูดคุยอะไรนิดนึงคุณก็เขวตามได้ แต่ถ้าเป็นชาวพฤษภจริงๆ strong แล้วเนี่ยอลิสบอกเลยว่าตัวตนของคุณจะเป็นคนที่ไม่มีใครเปลี่ยนตัวตนคุณได้เลย คุณเกิดมายังไงคุณต้องการทำอะไรคุณจะต้องทำสิ่งนั้น แล้วมันเป็น part ด้วยนะที่ทำให้คนอื่นเนี่ยมา challenge กับตัวคุณด้วยว่าแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เปลี่ยนไปทำแบบนั้นวะทำไมไม่มีแบบนี้วะ วิธีการของคุณจะค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าคุณจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีวิธีการที่ชัดเจนมากๆนะคะ ว่าสิ่งนั้นต้องทำแบบนั้นนะ แก้ไขแบบนั้นนะ แล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันผ่านตรงนั้นไม่ได้ คือด้วยตัวของคุณเอง คุณจะยิ่ง happy มากๆด้วยเหมือนกัน อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ทำตามหน้าที่ชัดเจน เป็นคนรักษาคำสัญญามากๆด้วยนะคะ พูดอะไรจะทำแบบนั้น มีบ้าง part โลเล แต่ว่าแล้วแต่สถานการณ์ แต่แล้วส่วนหนึ่งอย่างที่บอกแหละมันเป็นตัวตนนะคะ มันเป็นตัวตน ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังโลเล ยังผิดคำพูดนะคะ บางทีเพื่อนชวนไปเที่ยวบอกไปแล้วไม่ไปอะไรประมาณนี้ เฮ้ย คุณเริ่มไม่ใช่พฤษภแล้วหรือเปล่า คุณอาจจะไปดูเป็นลัคนาแล้วหรือเปล่า นะคะ ดังนั้นลองดูดีๆหน่อยว่าเราเองเนี่ยอยู่ในอยู่ในส่วนไหนของความรู้สึกตัวตนที่อลิสอ่านไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่อลิสต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเป็นคนที่กิจมีกิจจลักษณะในการใช้ชีวิตอ่ะมีตารางชีวิตมีแบบแผน ทีนี้เรามาดูมุมมองของความรักกันบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ เอาพอกรุบกริบนี่ในตัวของความรักค่ะ ชาวราศีพฤษภเองเนี่ยต้องต้องการความรักที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ คุณสามารถทำทุกอย่างเพื่อคนรักได้หมด ถ้าคนรักต้องการขออะไร ชาวราศีพฤษภทำได้หมดเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งคือเธอก็ต้องช่วยฉันในเรื่องของแบบการให้หัวใจ ให้ความรัก ให้การ take care กลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่าเวลาที่ชาวราศีพฤษภจะแพ้ทางความรักนะ ก็คือคนที่เอาใจใส่เออแพ้คนเอาใจใส่มากๆ มาประคบประหงมหน่อยแหละไปแล้วละลายแล้วอะไรประมาณนี้ เลยทำให้ชาวราศีพฤษภเองเนี่ยก็เลยแบบอาจจะมีความไม่เข้าใจตัวเองว่าตัวเองต้องการแบบไหนหรือต้องการความรักแบบไหนอะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะ คือใครที่รู้สึกว่าเอาใจใส่อะชาวมังเอ้ยชาวพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะ เต็มที่เต็มที่เลยคือให้เต็มที่เหมือนกันลืมบอกไปเลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นชาวราศีของธาตุดินด้วยเนาะแล้วอ่าเขาเรียกว่าเป็นดูแบบราศีธาตุอันนี้เอาลองไปฟังฟังแบบปรับใช้ด้วยกันเหมือนกันเนาะเป็นอรรถรสในการดูไพ่ดูดวงอะไรประมาณนี้ด้วยอ่ะแต่ทีนี้เรามาดูจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนกันบ้างนะคะในความกรุบกริบของด้านตัวตนไปแล้วด้านจุดแข็งของชาวพฤษภก็ไม่ค่อยแบบว่าจะกรุบกริบเนอะเรามองว่าจุดแข็งคุณน่ะเป็นคนที่สามารถที่จะพลิกแพลงได้พลิกแพลงหรือแก้ไขสถานการณ์เนี่ยโคตรเก่งเลยแก้ไขสถานการณ์ดีดีนะคะใครเป็นเพื่อนพฤษภหรือกำลังมาส่องอยู่เนี่ยลองสังเกตดูก็ได้นะเวลาเขาเรียกว่าเปลี่ยนผิดเป็นถูกเปลี่ยนถูกเป็นผิดก็ได้เหมือนกันต้องดูว่าสถานการณ์นั้นเป็นสถานการณ์เรื่องอะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งเนาะเราบอกว่าจุดแข็งของคุณนะคือการแสดงออกในในสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นคุณเข้าใจใช่ไหมสมมุติคุณไปในเรื่องของแบบกินข้าวกับครอบครัวของแฟนอย่างเงี้ยแฟนต้องครอบครัวของแฟนต้องการคนแบบไหนคุณสามารถที่จะ copy และทำแบบนั้นได้เรามองว่า มันไม่ใช่เป็นการแสดงขนาดนั้นนะเราเรามองว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้ชีวิตที่ happy นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ในส่วนนี้คืออย่าลืมนะการแสดงของคุณจะต้องไม่แสดงจากเขาเรียกว่าไม่ใช่หลอกตัวเองอะหรือไม่ใช่การหลอกคนอื่นแต่คือว่าเรากำลังแสดงตามสถานการณ์นั้นๆแยกกันนะอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าจุดแข็งคือการไปหลอกคนอื่นการไปแสดงไปแสดงใส่คนอื่นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะพฤษภจุดแข็งหรือความลับของคุณคือคุณจะต้องใช้ในด้านของการแสดงออกตามสถานการณ์หรือไหลตามสถานการณ์ให้เก่งเออลองไปฝึกฝนกันดูนะคะถ้าน้องๆยังอยู่ในสถานการณ์การเรียนอะไรอย่างนี้ยังเรียนอยู่ยังอยู่กับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นการมีกลุ่มมีก๊กอะไรอย่างเงี้ยลองดูเหมือนกันว่าเราเนี่ยอยู่กับตรงไหนได้ไปอยู่ในจุดที่เราเป็นสุขจะดีกว่านะใช้จุดแข็งให้ดีทีนี้ในด้านของจุดอ่อน พฤษภเองเนี่ยค่อนข้างที่จะทำตามหน้าที่อย่างที่อลิชบอกไป ดังนั้นจุดอ่อนของเราคือแผนที่มันวางตรงเป๊ะขนาดนี้ โดยไม่มีแผนสำรองอาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกัน คือมันกลายเป็นใช้ชีวิตเนิบๆเลย ถ้าตอนนี้ใครเป็นพฤษภนะ ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่แบบเอือดๆอย่างเงี้ย แปลว่าจุดอ่อนคุณมาแล้ว คุณรู้สึกว่ามันเหมือนแบบดีอยู่แล้วอะ part คำว่าดีอยู่แล้วทำลายชาวราศีพฤษภมากเลยนะ มันไม่เป็นตัวกระตุ้นให้คุณไปอยู่ใน part ของจุดสำเร็จได้ดังนั้นอลิสต้องบอกค่ะว่าถ้าคุณยอมรับกับจุดอ่อนนี้คุณใช้ชีวิตคำว่าดีอยู่แล้วได้บทได้ตามปกติเลยอลิสไม่ได้ห้ามเลย แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วเราอยากเปลี่ยนแปลงเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดังนั้นคุณต้องแก้จุดอ่อนไม่มีคำว่าดีอยู่แล้วเราจะต้องมีคำว่าพัฒนานะคะพัฒนาให้ดีขึ้นใช้คำนี้นะไม่ใช่คำว่าดีกว่าเดิมใช้คำว่าดีกว่าเดิมเราก็จะไม่รู้จักพอใช่ไหมเราต้องใช้คำว่าพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นจุดแข็งให้กับชาวราศีพฤษภได้ดีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้ามีตรงไหนที่อลิสพูดไม่เข้าใจหรือว่ายังงงอยู่อะไรเงี้ยอลิสต้องกราบขอโทษด้วยเหมือนกันเนาะเป็นการอ่านไพ่แบบองค์รวมสั้นๆหวังว่าทุกคนจะชอบกันใครอยากให้พูดหัวข้ออะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็บายค่ะ